คณะญาติโยมหมู่บ้านพระธาตุหัวฝายได้นำก๋วยเตี๋ยวและอาหารขนมสมุดดินสอมาแจกเด็กนักเรียนโรงเรียนตชดบ้านถ้ำเสือแล้วมีคณะญาติโยมร้านประดับยนต์ได้นำแกงเขียวหวานและข้าวมามอบให้กับเด็กเรียนทานกันอาหารกลางวันตัวแทนจากคณะ เอ ไอ เอส แม่สอดเรานะได้นำขนมนำก๋วยเตี๋ยวมาด้วยเจ้าคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมบุญกันในวันนี้ ก็มีการท้าบทามจากอาจารย์โชคและก็อาตมาพระอธิการดาวรุ่งเจ้าวาดวัดถ้ำเสือได้เป็นสะพานบุญให้แก่ญาติโยมได้นำอาหารขนมและเครื่องเขียนดินสอเครื่องเขียนในการเรียนของเด็กๆได้นำมาแจกกันจากคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนำอาหารมาให้กับเด็กๆโรงเรียนวัดถ้ำเสือโรงเรียนบ้านตชดบ้านถ้ำเสือของเราอาจารย์พร
สายลมหนาวพัดโบกโบยพริ้วดูแล้วสวยใสใส เย็นลมเย็นไหวไหวสวยงาม บ้านอยู่ไกลธุรากันดารโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเราไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้คุณคุณหันมอง โรงเรียนของหนู ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคน ครูผู้เสียสละตน อดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจ ความสำนึกต่อเพื่อนไทย ไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกล อยากให้คุณคุณหันมอง โรงเรียน ของหนู